แต่ถ้าเป็นเครื่องมือสองประกันอยู่
บ่ต้องนอนหรอก
อ๋อติดตั้งขาก่อนตั้งขาก่อนแล้วค่อยถอด
บ่ต้องนอน
เออติดตั้งเลย
เอาสมัยมาคนเลย
เออติดตั้งเลยติดตั้งแล้วค่อยถอดขา ไม่ต้องนอนไม่ต้องเดินแต่ติดตั้งอย่างนี้นั่นตั้งตั้งนี้
นอนมีอะไร
อันนี้เครื่องที่หนูแกะใช้แล้วใช่ไหมคะนี่
ฮะ
เครื่องแกะใช้แล้วใช่ไหมคะที่ว่าเอาไปไว้ข้างล่าง
โอ้ใช้แค่ครั้งเดียว
มันต้องไปถอดแล้วหน่อยขา
โอ้ยเนาะจะแมน
แล้วขาตัวใหม่มา
มันก็เหมือนกันหมดนั่นเอง
ค่ะ
บ่ได้
อันนี้เราใส่สายดู เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นได้เลยไหมคะนี่
ได้เหมือนกันหมดค่ะ ก็ติดตั้งแทนตัวเดิมหนูเลยแหละ ดูแต่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ยังไม่เอาออกเลยก็ใช้วันนั้นในวันที่เขามา วันนั้นแหละวันที่เขามามอบอ่ะ
อืม ค่ะ
เปิด วี ที อาร์ แค่นั้นแหละ ไม่เก่าหรอกพี่เอ้ย ถามครูเข้มใช้ดีทุกเรื่อง
นี่คือใส่
อย่าเพิ่งจิ้มค่ะ
อ๋อค่อยเสียบแล้วนะคะ
ใจเย็นๆตอนยกขึ้นครูเข้มจะจิ้ม
เออมันพา
อันนี้อันนี้มันยังหูได้ว่าใส่ได้แล้วอันนี้บ่ได้หูได้ว่าใส่ได้บ่
ให้
เนาะ
ได้
เทสทดสอบแล้วเนาะ
ตัวนี้ดีสุดเด่น
ผ่าน ผ่านงานใหญ่มาแล้วเนี่ย
จ้ะ
งานนี้ก็เก็บ
เขาบ่ให้เพื่อเลยติเข้ม
เออ
เขาบ่ให้ความเพื่อเลยบอกบอก ไอ้น็อต น็อตแบบพอดีเลยมันบอก โอ้ย จะเป็นงงเนาะ
บูดบูดตัวเก่าบูดตัวใหม่
เอาตัวเก่าเลย เอาแหวน แหวนมาหน่อย
ใช้ไอ้นี่เลยมิก
แหวน
เปิดผ่าน ไอ้อะไรนะ
Wi-Fi เหรอคะ
เออ screen share screen ได้ไง
อืมค่ะ โน้ตบุ๊กมันเปิดเข้าได้ใช่ไหมคะเชื่อมต่อ
ก็เห็นครู ครูแตนก็ share screen อยู่โน้ตบุ๊กอยู่เนี่ย
ได้หมดอัน นี้
อืม
แชร์ได้นะ
หนูแชร์ไม่เป็นหนูก็เสียบสายนี่เลยค่ะ
บ่ยาก YouTube เปิดแป๊บเดียว เพื่อแหวนมาใส่บ่
เห็นบ่
ใส่บ่ได้
โอ้ยแต้มเอ้ยค่อยๆเบิ่งมันมีอยู่น่ะกล้องเอเล่มาน่ะต้องมายกของขึ้นนั่นน่ะ
เป็นแหวนเก่าแหวนใหม่เนาะ
อุ้ย
บ
นั่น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 
่นี่แม่ต้องมายกของขึ้นนี่ เจ้าของเป็นคนเทใส่ขึ้นนี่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 ขนาด
ยกใส่
หัวหลาย สิกี่ตัวเลย บูทอยู่ข้างล่างแก้ม
อันนี้ใช้ขาเก่าใช่ไหมคะนี่
ขาเก่าแล้วเนาะ
โอ้
อืม
ยจะเป็นนี่เฮ้ย เครื่องนี้เปิดใช้แล้วใช่ไหมครับบอ
ปวดหัวนำเลยตอนนี้
ว่าอยากได้เครื่องที่ใส่แล้วนะอยากได้ของใหม่ๆนะ
เอาไปเอาของคุณเอาตัวนี้ไปคุณเอาเอา
ไม่ ไม่
นี่มาส่วน
ตัวนี้ไปคุณเลย
ไม่
อันนี้มันตั้งโปรแกรมไปหมดแล้ว
ไม่เป็นก็ถามเฉย
อันนี้เขาเปิดปุ๊บใช้ได้ปั๊บอัน
เซ็ตเขาเซ็ตได้แล้วไอ้นั่นยังไม่ได้เซ็ตอะไรเลย
อันอื่นต้องมานั่งกดใหม่
ว่าว่ายกไปห้องผม
ไม่ไม่อันนี้เลย
เอาตัวนี้เลย อันใส่แล้วเลยเว้ย
ใส่จากหน้าที่เองเหมือน
เออ
เปิดวิดีอาร์จากหน้าที่วะ
เออ
ขาเก่าเขาก็ติ่งเลยเนี่ยใช้ขาเก่าเหรอครับ
โอ้ย รีโมทมันอยู่ในกระเป๋าผมเกือบเอาไปห้องคุณละเอามาเลยรีโมทได้เลย
ไอ้ที่ล็อกอยู่ใช่หรอคุณ
เออ
ที่ล็อกตัวเนี้ย KruMick
เอ้าตัวไหนไม่รู้
มีมีไหมที่ล็อกถ้าไม่มีก็เอาเอาขาเอาที่ล็อกตัวใหม่ให้เขา
อ๋อ ตัวเก่าหาดูก่อน
เอา
เพราะว่าเก็บกล่องมันไว้เอ้าเหลือแต่กล่องเปล่า เอาไว้ไหนเนาะ น่าจะทิ้งไปแล้ว
มันก็มี
เอาพี่กี้เครื่องทีวีนี่เอามาจากไหน
ซื้อค่ะ
ซื้อเองเหรอ
ค่ะ
เงินห้องอะไรครับ
เอาเงินห้องเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่มเพิ่มมาแล้วก็ซื้อขาตั้ง
ผมซื้อพัดลม
เพิ่มร้อยยี่
สองตัว
มันมีต้องหมุนเลยกูเข้ม
ไม่เห็น
มันมีต้องหมุน
มันใช้ตัว ไหน เอาน่าจะเก็บไว้ที่ไหนไม่รู้
ราคาไม่ใช่เพิ่นแล้ว ต้องหมุนดิมันมี
ไหนอยู่
โอ้เขาเป็นใส่ของเก่าหมดเลย
เอาเอาของตัวบนตัวนั้นเลย
เอาตัวนั้นเกะตัวหมุนกัน
มันหมุนเขาบ่ได้มันหูเหลี่ยมไหมนี่
เออมันไปอยู่ใส่
เอาไปเอาขาใหม่
บริษัทตั้งนี้เลยเอาแบบตั้งไม่ต้องงอ
เออมันไม่ได้ตั้งอยู่แล้วมันงุ้มหน้าลงอยู่แล้วเมื่อกี้น่ะ
แม่นี่เรามุ้งสุดอยู่แล้ว
เอองุ้มสุดอยู่แล้วเอาไป ไม่ต้องเงยหน้าหรอก
บ่ได้ของใหม่ซ้ำโว้ย
ของนี้เอาของเก่าให้ดีแล้ว เอา ไม่ใช่ของใหม่
อย่าว่าเกาไหมล่ะเว้ยกับพึ่งแตะๆนี่ล่ะ
อ่า แต่เป็นใส่ของเก่าไป
KruMick ยิ่งเซนซิทีฟ
มันปรับได้แห้งตัวไหนเนี่ย
งอสิเบิดดินี่
บ่เบิด บ่เบิด
บ่เบิดมันงุ่มลง
งุ่มลงมายังแห้งพร้อม
งุ่มลงพอดีพอดี
เอาเอา
เครื่องนั้นยังพอดีเอาขาออกก่อนนี่
ขาออกว่าวันนี้
คู่เก็บเป็นคนติดตั้งขา
ไปอันนี้ก่อนค่อยเอาขาออกไปหนูใส่ก่อน
มันมันสิ
ใส่ได้เลยบ่
ขาดบ่
โอ้ติดอยู่
มันสีบ่ถอดยากสิขาอยู่ขาถอดจากตรงไหนเข้มข้างล่างหรือข้างบนไอ้ข้างหน้า
มันขี่รถมาพูดเลยไปไปเข้ามา โอ้รถรถมือรถ
อืม
อย่าเด้ออย่าไปจับจอเขาแห้งเด้อมันจะเป็นห้อยลายนิ้วมือเขาสิว่า จอเขาสกปรก ไม่คิดว่าคุณครูจะเอาเงินบริหารห้องไปซื้อทีวี ให้มาติดสื่อติดอะไร เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องไปซื้อเพราะว่าเดี๋ยวมันมาอย่างนี้แหละ ไม่งั้นก็ของบขออะไรมา
ค่ะ
เอาคุณไปเก็บขาไป
แสดงว่าคุณครูนี่คืออยากจะใช้อ่ะ อยากจะสอนเด็กอ่ะ ระวังสะดุดล้มอย่าจับจอแรงเด้ออย่าเพิ่งเดินจับจอแรงแตก พอดีเอางุ้มลงให้เขาน่ะนั่นไงพอดีเชื่อ
เอาไปนี่ได้บ่
ใช่ไหมมิกพอดีนะ
ค่ะพอดีค่ะ
เอาสายอันนี้มา
เออสายนี้ดีไหมจิ้มให้เขาหน่อยจิ้มไว้ก่อน
อันนี้ไปมา ผมค่อยๆหรอก
จิ้มยากเออเออ
เอา
ระวังหลุดเฮียได้เพลงเลย
ใส่ว่ามันใส่ยังไม่หรอกยังข้างบนสุดบ่ไอ้นี่
หนึ่ง
ตัวใดก็สแกนเอา
คุณหาตัวนี้มาบอกไอ้ตัวหนึ่งวะ
เขาจะเขาจะใช้อันนี้
เอา
ขันเห็นป่ะนี่
อยู่เขาจะใช้
เดี๋ยวอันนี้มันเอาหมุนลงกัน
รูปแบบในการ
อืม
หมุนลงกัน
อืม
แชร์หน้าจอเอา
ใส่หมุนนะล็อกมันหอดบ่
ไปยัง
จักว่ามันหอดอยู่บ่
มันมีหนอนยาวเลยมีหนอนสูง
อ๋อ
หอดมันขามันอยู่แล้วไง
ขาเก่ามันยังสีบออกโอ้ใหญ่กว่าเก่าหลายมีเอ้ยคือใจเลย
เอามาบ่บัดนี้
จิ๋วจิ๋วจ้าจิ๋ว
เติมเงินเติม
แจ๋วค่ะ
จิ๋ว
เติมเงินมา
ฮะ
เติมเงินน้ำ
เออเติมเงิน
สามเท่าเลยทีนี้